สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่งวดใหม่นะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลานะคะ หนึ่งทับสิบ นะคะเพื่อนๆ งวดที่แล้วมีใครถูกบ้างก็ดีใจด้วยนะคะ ใครยังไม่ถูกเรามาแก้ตัวในงวดต่อไปกันนะคะเพื่อนๆ พิกุลจะเอาหน่วยล่างมาให้ดูสองสูตรนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก่อนจะหน่วยล่างนะคะ เราไปดูงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วพี่กุลลงไว้หกคลิปนะคะเพื่อนๆ เรามาดูสูตรที่เข้ากันนะคะ อี พี ที่หนึ่งนะคะ อี พี ที่หนึ่งนะคะ อี พี ที่หนึ่ง หัวผลออกนะคะ หกสี่หก กับ ห้าแปด นะคะ หน่วยล่างของพี่กุลได้ ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด แต่มันไปเข้า สิบ นะคะเพื่อนๆ มันไปเข้า สิบ อี พี ที่สองนะคะ สิบ ล่างนะคะ ของพี่กุลได้ สองหกแปด นะคะ แปด นะคะ ของพี่กุลได้ สิบ แต่มันมาออกหน่วยนะคะเพื่อนๆ มันกลับกันนะคะ ของพี่กุล สิบ กับหน่วยมันสลับที่กันเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆ เอาละ เรามาดูแต้มนะคะ แต้มไม่เข้านะคะ แต้มไม่เข้านะคะ อี พี ที่สี่นะคะ แต้มสองตัวบนเข้าหนึ่งสูตรนะคะ แต้มสองตัวบนศูนย์นะคะ เข้าสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หลุดสูตรหนึ่งนะคะ เข้าศูนย์นะคะ อันนี้ถูกนะคะเพื่อนๆ แต้มสองตัวบนเข้าสูตรหนึ่งนะคะ สิบหน่วยบนนะคะ สิบหน่วยบน อี พี ที่ห้านะคะ สิบกับหน่วยนะคะ สิบของเรานะคะ เข้า เข้าสี่นะคะ สูตรหนึ่งเข้าหนึ่งสูตรเข้าสูตรที่สองนะคะ ส่วนหลักหน่วย ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ หน่วยบนหกไม่เข้านะคะ เอาละทีนี้เรามาดู อี พี ที่หกนะคะ หลักร้อยไม่เข้านะคะเพื่อนๆ มาเข้าแต้มนะคะ แต้มสอง แต้มสามตัวบนนะคะ เข้าแต้มหกนะคะเพื่อนๆ เอาละทีนี้เรามาแก้ตัวในงวดนี้กันนะคะ หน่วยล่างนะคะเพื่อนๆ หน่วยล่าง เรามาดูหน่วยล่างของพี่กุลนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งเข้ามาแล้ว ทั้งหมดสิบกว่างวดนะคะเพื่อนๆ พี่กุลเอามาให้ดูสามงวดนะคะ เรามาดูสามงวดสุดท้ายกันนะคะ อันนี้เป็น หน้าครั้งที่สองนะคะ หนึ่ง สี่ สองสี่เจ็ดนะคะ เอาล่ะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ ใช้หลักสิบนะคะสองครั้งนะคะ สอง บวกด้วยหลักหน่วยนะคะห้า บวกด้วยหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่สองนะคะสอง แล้วก็บวกเก้าคงที่นะคะ สองกับสองกับห้าเป็นเจ็ดนะคะสองกับเก้าเป็นหนึ่ง ได้แปดนะคะเพื่อนๆแปด แปด จะนับไปทีละหนึ่งนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง อันนี้เป็นหน่วยล่างนะคะ งวดต่อมานะคะงวดต่อมา ห้าศูนย์หกนะคะสามห้าหก สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองนะคะ สิบสองครั้งนะคะศูนย์ หน่วยนะคะหก บวกร้อยหน้าครั้งที่สองนะคะศูนย์แล้วก็บวกเก้าคงที่นะคะศูนย์กับหกเป็นหก เก้ากับ เก้ากับศูนย์เป็นเก้านะคะได้ห้านะคะเพื่อนๆได้ห้า ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เรามาดูงวดนี้นะคะเพื่อนๆงวดนี้ ศูนย์เจ็ดสี่นะคะหกสี่หก ห้าแปด แล้วก็หน้าครั้งที่สองนะคะห้าหนึ่งสอง ใช้หลัก หลักสิบนะคะสองครั้งสี่บวกสี่เป็นแปดหลักหน่วยหกนะคะ หลักร้อยหน้าครั้งที่สองห้าแล้วก็บวกเก้าคงที่นะคะ แปดกับหกเป็นสี่ ห้ากับเก้าก็สี่นะคะก็จะได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง งวดที่หนึ่งนะคะออกสามหนึ่งนะคะหลักหน่วยล่างเข้าหนึ่ง งวดที่แล้วเข้าแปดนะคะ เข้าแปด หน่วยล่างนะคะงวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะเป็นสูตรระยะยาวนะคะเพื่อนๆ เข้ามาแล้วมากกว่าสิบงวดนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่สอง สูตรที่สอง ก็เข้ามาแล้ว มากกว่าสิบงวดเหมือนกันนะคะพี่กุลจะคำนวณให้ดูสามงวดนะคะเพื่อนๆว่างก็ไปคำนวณย้อนหลังได้นะคะ เอาละเก้าเก้าสี่ จะใช้ หน้าครั้งที่หนึ่งนะคะกับหน้าครั้งที่สอง หน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ หกศูนย์สองกับสองสี่เจ็ดนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ ใช้ หลักร้อยนะคะหลักสิบแล้วก็หน่วยสองครั้งนะคะ แปดบวกหกบวกศูนย์ แล้วก็ใช้หลักสิบนะคะหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะบวกศูนย์ บวกด้วย หลัก ร้อยนะคะ หน้าครั้งที่ครั้งที่ สองนะคะสอง บวกด้วย หน่วยนะคะหน่วยหน้าครั้งที่สองนะคะสี่ครั้งนะคะ ได้แปด แล้วก็บวกสามคงที่นะคะเพื่อนๆก็จะได้ แปดกับหกเป็นสี่ ศูนย์กับศูนย์เป็นศูนย์ สองกับแปดก็ศูนย์นะคะอันนี้สามก็จะได้เจ็ดนะคะเพื่อนๆได้เจ็ด สูตรของเรานะคะก็จะเป็น บวกไปทีละสองนะคะเจ็ด เก้า หนึ่งแล้วก็สามนะคะเอาละอันนี้เป็น งวดที่ งวดที่หนึ่งนะคะที่พี่กุลเอาให้ดูค่ะสามงวดนะคะเอามาดูงวดต่อมานะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาคำนวณกันนะคะ หลัก หลักร้อยนะคะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยสองครั้งนะคะ หลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยสองครั้งหกบวกหกเป็นสองนะคะ บวกด้วยหลักสิบนะคะหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะสาม บวกด้วยหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่สองนะคะศูนย์ แล้วก็บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สอง สี่ครั้งนะคะไม่ได้แปดนะคะแล้วก็บวกสามคงที่ ก็จะได้แปด ห้า แปดแล้วก็สามนะคะ แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะคะเพื่อนๆได้สี่ บวกไปทีละสองนะคะสี่เป็นหกเป็นแปดแล้วก็เป็นศูนย์นะคะ ก็จะเห็นว่า งวดนี้นะคะเราคำนวณได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ออกสาม หนึ่งนะคะ หลักหน่วยล่างของเราเข้าหนึ่ง ทีนี้งวดที่นี้ออกห้า แปดนะคะ เราก็ได้แปดนะคะเข้า มาในงวดนี้นะคะเรามาคำนวณต่องวดนี้กันนะคะเพื่อนๆ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก ห้า แปดนะคะ เจ็ด สี่ ศูนย์ กับห้า หนึ่ง สอง เอาล่ะทีนี้เราจะมาคำนวณงวดนี้กันนะคะสูตรหน่วยล่างครั้งที่สองนะคะเพื่อนๆ หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะร้อยหก บวกสิบหน่วยนะคะสองบวกสองเป็น หกบวกหกเป็นสองนะคะ หลักสิบนะคะหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองนะคะห้า บวกหน่วยนะคะหน้าครั้งที่สองสี่ครั้ง แปดแล้วก็บวกสามนะคะ ก็จะได้ ศูนย์ สองบวกสี่เป็นหก ห้าบวกแปดเป็นสาม สามไม่มีคู่นะคะ หกเป็นหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสองนะคะเพื่อนๆบวกไปทีละสองนะคะ สอง สี่ หกแล้วก็แปด เราได้สองสูตรแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูตัวชนกันนะคะ เรามาดูตัวชนนะคะ สูตรที่สองเป็นสูตรระยะยาวนะคะเข้ามามากกว่าสิบงวดนะคะ ทั้งสองสูตรเป็นสูตรระยะยาวนะคะเพื่อนๆแต่ว่าพิกุล คำนวณให้ดูสาม สามครั้งนะคะสามงวดเอาเรามาเรามาดูตัวชนกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่สองนะคะสองสี่หกแปด เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะคะว่าพิกุลว่าไปตามสูตรนะคะแล้วก็สูตรก็จะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ตัวชนนะคะแปด สอง ชนกันที่สองกับแปดนะคะอันนี้เป็นหลักหน่วยล่างนะคะสองสูตรนะคะเพื่อนๆเอาละ ครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมารอลุ้นกันนะคะว่าสูตรจะเดินต่อไหมนะคะในวันที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเรามารอลุ้นกันนะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ